สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักนะคะสำหรับคนรอรักเก่านะสำหรับชาวธาตุไฟค่ะ ชาวธาตุไฟคือชาวราศีเมษสิงห์ธนูนะ ประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุไฟก่อนนะ ไพ่ใบแรกค่ะ Eight of Cups Judgment เจ็ดเหรียญ สามไม้ค่ะ อืม คู่ของคุณนะมันมีพลังงานของการได้กลับมาเริ่มต้น การได้กลับมา return คืนดี การได้กลับมาเคลียร์ใจกันนะคะ Wheel of Fortune เหมือนตอนนี้เราเวลารอโอกาสรอจังหวะอยู่เนาะ The Lover ความสัมพันธ์ที่ยังตัดกันไม่ขาดค่ะ เป็นความรักความรักแบบลุ่มหลงนะ ระหว่างคุณกับเขา แปดเหรียญคุณพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นะคะ คุณทุ่มสุดตัวทุ่มสุดใจให้กับความสัมพันธ์นี้ Page of Swords ก็มีปัญหามีประเด็นกันในเรื่องด้านอารมณ์ ด้านแบบเอ่อนิสัยส่วนตัวทั้งคุณทั้งเขาอะค่ะ ที่ยังต้องปรับต้องจูนกันอยู่ หรือว่ามีปัญหามีประเด็นกันทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้ง โกรธงอนกันอยู่บ่อยครั้งอะค่ะ จนมันเหมือนกับว่า เอ่อหลุดปากบอกเลิกบอกจดบอกจบบอกบอกยุติความสัมพันธ์ไปนะคะ ในตรงนี้เนาะประเด็นปัญหาในคู่ของคุณนะคะ พลังงานของแปดดาบก็ยังรักเขาอยู่ รักปักใจยังไม่สามารถที่จะถอนตัวถอนใจได้นะตอนนี้นะคะ The Hermit ขึ้นมาค่ะ คุณคาดหวังให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันแบบ คบกันได้แบบยาวๆ คบกันแบบมั่นคงอะนะเออในตรงนี้ค่ะที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไม่หวานแหววไม่โรแมนติกอะค่ะ มันขาดการดูแล take care กันเนาะมันก็เลยทำให้เออมันดูแบบห่างเหิน ดูแบบไม่มั่นคง ดูแบบอึมครึมนะคะ ค่ะก็บอกเลยว่าเอ่อพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ที่รอรักเก่าอยู่ มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆที่เขาจะกลับเข้ามาเคลียร์ใจ เขาจะกลับเข้ามา return คืนดี กลับเข้ามาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่ง หรือก็เป็นไปได้ค่ะที่ชาวธาตุไฟเนาะเลือกที่จะเอ่อไปขอเขาเรียกขอเคลียร์ใจขอโอกาสขอคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เพราะในตรงนี้แปดเหรียญขึ้นมาทางด้านของชาวธาตุไฟเนาะเหมือนเป็นฝ่ายที่จะลุยเป็นฝ่ายที่จะสู้เพื่อความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้สู้เพื่อ ทนเสียงหัวใจเรียกร้องของตัวเองไม่ไหวอะค่ะ เพราะว่ายังรักเขาอยู่ ยังต้องการเขาอยู่และยังต้องการให้เขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ โอเคค่ะ มาดูกันนะคะว่าในความสัมพันธ์นี้เขารักเขาชอบคุณบ้างไหมเอ่ย เขามีใจกับคุณไหม เจ็ดถ้วยค่ะ สิบถ้วยคุณเป็นคนตรงสเปคตรงไทป์ตรงใจนะคะ ตรงใจเขาหกไม้จริงๆแล้วเขาต้องการที่จะเริ่มต้นสานต่อความสัมพันธ์นี้แบบจริงจังค่ะ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆนะคะ Death แต่มันยังมีอะไรบางอย่างอะแหละ ที่มันยังปรับกันไม่ได้ ที่มันยังคงคุยกันแล้วมันไม่เข้าใจ เพราะว่าอะไร เพราะว่าต่างคนต่างดื้อต่างรั้น ต่างคนต่างมีมุมของตัวเอง มีอีโก้ของตัวเองค่ะ มันก็เลยทำให้เกิดรอยร้าวเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเนาะ พอ Strength ขึ้นมาเนี่ย แล้วตามมาด้วยสี่ดาบ คุณพยายามอย่างเต็มที่แล้วค่ะ เขาพยายามอย่างเต็มที่ด้วยที่จะปรับตัวที่จะพยายามที่จะทบทวนเนาะ ตกตะกอนความคิดของตัวเองอยู่ค่ะว่ายังรักยังต้องการคุณไหม แต่ก็เหมือนกับว่าปัญหามันณตอนนั้นณเวลานั้นมันใช้อารมณ์ในการตัดสินใจอะค่ะ มันก็เลย move on กันไปนะ แต่ก็บอกเลยค่ะว่าเขาปิ๊งเขาชอบคุณเขาถูกใจตรงสเปคตรง type คุณเป็นคนตรงสเปคเขาค่ะ ค่ะมาดูกันนะคะว่าคุณกับเขาจะมีโอกาสได้กลับมา return คืนดีกันจริงๆไหมเอ่ย Page of Swords หกดาบ Nine of Wands ที่ผ่านมา move on กันไปด้วยความไม่เข้าใจกันด้วยอารมณ์หลุดนะคะ ด้วยอารมณ์แบบร้อนระหว่างคุณกับเขา แต่ตรงนี้ค่ะเหมือนกับ อยู่คนเดียวแล้วมันรู้แล้วแหละว่าจริงๆแล้วคุณก็ดีสำหรับเขา เก้าเหรียญ The World The Moon ก็เหมือนกับ เอ่อ ถ้า กล้าพอหรือถ้าเข้มแข็งพอ ถ้าเขาแบบ เอ่อ ตัดสินใจได้แล้วอะค่ะ เคลียร์ใจได้แล้ว เคลียร์ตัวเองได้แล้ว เขาจะกลับเข้ามาขอโอกาสกับชาวธาตุไฟอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในตรงนี้ยังคิดถึงอยู่ แล้วก็ยังแบบ มันยัง ยังอยากกลับมา แต่แค่แบบว่าไม่รู้จะมาตอนไหนยังไง ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ อืม จะได้ return คืนดีกันไหมเอ่ย อ่า ขอพลังงานไพ่สามใบ สองดาบ อ่า เนี่ยค่ะ ยังตัดสินใจอยู่เนาะ ยัง ณ ตอนนี้เวลานี้ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ แปดเหรียญ สี่ถ้วย อืม ก็ เดี๋ยวถ้าเขาเข้มแข็งพอ หรือถ้าเขา เอ่อ ตัดสินใจได้แล้วชัวร์แล้ว เขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะ ก็บอกเลยค่ะว่าในระหว่างนี้ก็มีคนใหม่ๆเข้ามาปิ๊งคนเข้ามาใหม่ๆเข้ามาขายขนมจีบเขานะ แต่เขาแค่ ยังไม่ได้เปิดใจ อืม อาจจะคุยแต่ก็ยังไม่ได้เปิดใจ ยังไม่ได้แบบชื่นชอบเท่าไหร่ อืม ยังรอเวลารอโอกาส เหมือนกับว่าทบทวนตัวเองอยู่ค่ะนะตอนนี้เนาะว่าจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้แบบไหนจะเริ่มต้นยังไง หรือว่าจะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณยังไงอะค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะสำหรับชาวธาตุไฟนะ Eight of Pentacles สามดาบ อืม คนใหม่ที่ไม่ได้ไฉไลกว่าเดิมนะคะ ในตรงนี้เนาะ มีพลังงานของคนใหม่ๆเข้ามานะคะ Queen of Cups เป็นคนที่ถูกสเปคตรงไทป์ตรงใจเหมือนกัน แต่เขาจะมากับความวุ่นวาย เขาจะมากับ ความสัมพันธ์แบบ Third Party ความสัมพันธ์แบบเราสามคนรักสามเศร้าค่ะ รักซ้อนซ่อนรัก สองไม้ เป็นไปได้ว่าเป็นคนไกลนะ The Chariot ค่ะ มีพลังงานของชาวธาตุน้ำนะ ราศีมีนกรกฎพิจิก เน้นที่ชาวราศีกรกฎนะคะ ที่จะเข้ามาแล้วจะทำให้คุณแบบกระชุ่มกระชวยเลยแหละ ทำให้คุณแบบเหมือนรู้สึกต้องมนต์สะกดเขาอะค่ะ หลงในเสน่ห์เขานะ แต่ก็บอกเลยว่ามาพร้อมกับความปวดหัว มาพร้อมกับความเวียนหัวเลยค่ะในตรงนี้ เพราะว่ามาพร้อมกับพลังงานของรักสามเศร้าเราสามคนนะ จะทำให้เกิดปัญหาเกิดประเด็นกันได้อะค่ะ อืม จะเป็นคน อ่า เป็นไปได้สูงเลยค่ะเนี่ยค่ะ ที่มิกาบอกนะว่าเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บมี มีเสน่ห์แรงดึงดูดสูงมากๆ ในตรงนี้อาจจะทำให้ชาวธาตุไฟอะค่ะ เหมือนอยากคบอยากคุยอยากดิวอะ แต่ว่ายังไงแล้วใจลึกๆแล้วอะ อืม ยังแคร์คนเก่าอยู่อะค่ะ ยังเลือกที่จะรอเขานะ พลังงานในตรงนี้อาจจะเป็น เอ่อ รักในสายงานเกิดขึ้นได้ค่ะ อาจจะเป็นคนที่ทำงาน contact ด้วยกัน หรือว่ากลุ่มเพื่อนก๊วนๆรุ่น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 เดียวกัน มหาลัยเดียวกัน ในตรงนี้ค่ะ จะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วจะรู้สึกถูกสเปคตรงไทยตรงใจค่ะ เจ็ดถ้วยเนี่ยเป็นคนที่ตรงสเปคตรงไทยชาวธาตุไฟเช่นกันนะคะ มันก็เหมือนกับว่าทำให้มานั่งคิดทบทวนนะว่าจะคบไม่คบอะค่ะ ในตรงนี้มาดูนะคะ ขอพลังงานหน่อยค่ะ จะได้คบกับเขาจะได้เปิดใจไหมเอ่ย หกถ้วยค่ะ เจ็ดไม้ Nine of Wands อ่ะ ก็อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ราบรื่นไง มันเหมือนกับว่าเป็นเพราะชาวธาตุไฟยังตัดใจจากเขาไม่ได้ หรือว่าเขาคนเก่ากลับเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นอีกได้อะค่ะ มันจะเหมือนกับว่าเป็นซ้ำซ้อนไปเลยเนาะ ในที่มีปัญหาอยู่แล้วก็จะมีปัญหาเพิ่มเติมนะคะ ถ้าเปิดใจรับคนใหม่เข้ามานะ แต่ถามว่าถูกสเปคตรงไทยไหม ถูกสเปคตรงไทยค่ะ เพียงแต่ว่าพลังงานของคนเก่าก็จะกลับมา พลังงานของคนใหม่ก็จะเข้ามา ก็อาจจะเกิดปัญหากันได้นะคะ สำหรับชาวธาตุไฟนะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าถ้าเขากลับเข้ามานะ คนเก่าๆที่กลับเข้ามาแล้ว แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรคะ หกถ้วย อืม รับรองค่ะ ถ้าเขากลับเข้ามาเลือกที่จะให้โอกาสเขา เปิดโอกาสให้เขากลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วความสัมพันธ์หลังจากกลับเข้ามาแล้ว จะ happy ending ค่ะ เหมือนฟ้าหลังฝนเลยในตรงนี้ จนคุณคิดที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์ เปิดใจให้กับเขาแบบจริงจังอีกครั้งหนึ่งเนาะ การ การกลับมาครั้งนี้ชัดเจนค่ะ ว่าจะคบกันแบบเปิดเผย เปิดตัวเป็นแฟนกันอย่างชัดเจนนะคะ อ่า หกเหรียญเลือกที่จะให้โอกาสเขา The Star เนาะ เลือกที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ค่ะ Page of Pentacles ยังไงแล้วรักเขาหมดใจค่ะ ในตรงนี้ The Tower ขึ้นมา มาดูสักค่ะ The Tower ขึ้นมา อ่า ก็บอกเลยค่ะว่า เหมือนจะกลับมา return คืนดีกันแบบปัจจุบันทันด่วน ไม่ทันคาดคิด ไม่ทันตั้งตัวเนาะ ในตรงนี้ค่ะ มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยว่า คนคนนี้จะเป็นคนใกล้ตัวคุณจะเป็นรักในสายงานเนาะแล้วเหมือนกับติดต่อ contact งานกันจนเหมือนกับใจอ่อนไปเองอะค่ะในตรงนี้นะคะ ก็บอกเลยค่ะว่าคู่ของคุณนะคะ หลังจากกลับมา return คืนดี สานความสัมพันธ์กันแล้ว ถามว่ามันเป็นพลังงานดีไหมก็ดี แต่มันจะพบกับปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆยังไม่หมดไปค่ะ เรื่องทัศนคติเรื่องนิสัยที่เขาไม่ชอบให้คุณทำ คุณไม่ชอบให้เขาทำในตรงนี้ยังเกิดขึ้นอยู่ และยังคงเป็นปัญหาเป็นประเด็นค่ะ จะทำให้ทะเลาะกันเพราะเรื่องนี้เนาะ อืม ยังไงแล้วถือว่าการกลับมาครั้งนี้มันมีอะไรที่ชัดเจนขึ้น พลังงานดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ โอเคค่ะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธาตุไฟนะคะ ราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ ที่อยู่ในสถานะคนรอรักเก่าเนาะเออขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อุปสรรคปัญหาต่างๆ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ แล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์กลับมาสมหวังนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ